ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผมหงอกที่ไม่มีใครเคยบอกให้คุณรู้นะครับ หลายคนเชื่อว่าผมหงอกไม่มีทางกลับมาดำได้ เรียกคืนความมั่นใจด้วยการย้อมหงอกนะครับ ย้อมสีผมเพียงอย่างเดียวเลย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมหงอกเนี่ยเกิดจากการทำงานที่น้อยลงของเม็ดสี ซึ่งก็เกิดจากปัญหาปัจจัยหลายอย่างนะครับ นักวิจัยได้มีการศึกษาวิจัยและพัฒนาสารสกัดที่ออกฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของเม็ดสี ซึ่งเจ้าสารสกัดตัวนี้นะครับมีชื่อเพราะๆว่า เกเวิร์ส ครับ 0.5% นะครับ หรือ palmitoyl tetrapeptide 20 เป็นเปปไทด์ที่ช่วยกระตุ้น alpha MSH นะครับในการสร้างเม็ดสีผมใหม่นะครับ ลดอาการผมหงอกผมขาวทำให้ผมหงอกที่เกิดจากอายุที่มากขึ้นเนี่ยกลับมาดำกลับมาเป็นสีธรรมชาตินะครับได้จริงตามงานวิจัย แถมตัวนี้ยังมีส่วนช่วยลดปฏิกิริยานะครับ oxidative stress หรือปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับความเครียดของเซลล์นะครับเพิ่มการทำงานของ catalase นะครับนี่เป็นตัวการที่ทำให้ผมหงอกอีกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโชคดีจริง ๆ เลยนะครับมีแบรนด์ไทยที่นำสารสกัดนี้เข้ามาเป็นสารสกัดหลักในเซรั่มแก้หงอกด้วย โดยที่ทีมเภสัชกรที่วิจัยและพัฒนาสูตรเนี่ยนะครับเขาเลือกมาใส่อย่างเต็มโดสเลยนะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหาผมหงอกที่ต้นตอ แก้ที่ต้นเหตุ คือใครที่มีปัญหาผมหงอก ไม่ว่าจะเป็นหงอกก่อนวัยหงอกตามวัยเนี่ยเจ้าสารสกัดตัวนี้นะ ผมเชื่อว่าช่วยได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คิดว่าผมหงอกไม่สามารถกลับมาดำได้ อยากให้คิดใหม่เปิดใจใหม่นะครับ เปิดใจใช้เซรั่มแบรนด์ของคนไทยนะครับ เป็นเซรั่มแก้หงอกจากต้นเหตุ ช่วยฟื้นฟูผมหงอก โดยไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีอันตรายอีกต่อไป ใช้งานง่ายนะครับ แค่ฉีดแค่นวด ฟื้นฟูผมหงอก ก็เรียกความมั่นใจได้แล้ว เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณเลยนะครับ